ตรวจประมาณเดือนพฤษภาคมปีที่แล้วค่ะ 2562 ปกติตรวจเป็นประจำอยู่แล้วไม่ได้มีอาการอะไร3 เดือนครั้งอะค่ะ ก็รู้สึกกลัวมากๆเลยแหละ เพราะว่าเราก็ดูแลครอบครัวหลายอย่างอะค่ะ ก็เลย
อยู่กับพ่อกับแม่ใช่ไหมครับ
ใช่ก็ยังไม่ได้บอกค่ะจนถึงวันนี้ค่ะ ไปตรวจที่มูลนิธิแห่งหนึ่งค่ะ ว่าติดเชื้อเฉยๆ ยังไม่ได้แจ้งว่า viral load เท่าไหร่หรือว่า CD4 เท่าไหร่ค่ะ อันนั้นไปตรวจเพื่อรับรู้เฉยๆ เขาก็บอกว่ายังติดได้ไม่นาน
HIV คือภาวะการติดเชื้อนะครับ การติดเชื้อเนี่ยก็คือเชื้อ HIV มันไม่ได้ทำร้ายเรา คนติด HIV เนี่ยเขาจะประคองร่างกายของเขาได้จนกระทั่งประมาณสัก 10 ปีนะ ถึงจะพัฒนาออกมาเป็นเอดส์ภูมิคุ้มกันจะลดลงไปจนกระทั่งสู้กับโรคฉวยโอกาสไม่ได้
คราวนี้เราก็ไปตรวจหา CD4 ค่ะ ครั้งแรกได้ประมาณ 700 ได้ศึกษาเราก็กลัวผล side effect ของยาต้านอะไรแบบนี้เราก็เลยไม่กล้าที่จะไปรับยาต้าน
ที่ว่ากลัวยาต้านนะครับไปอ่านเจออะไรมาบ้างอะ
ผอมลงผิวดำ
มันไม่ได้ไปฆ่าเชื้อไวรัสหยุดการก๊อปปี้ตัวเองพอหยุดยาต้านไวรัสเมื่อไหร่ HIV มันกลับมามันทำให้ HIV ตรวจวัดไม่ได้แต่ไม่ใช่วิธีการรักษาแต่เนื่องจากไม่มีทางเลือกแม้ว่าในระยะยาวมันจะมีผลข้างเคียง
เปิดใน Facebook อ่ะจนเจอผลิตภัณฑ์ของ APCO เนี่ยค่ะ หลังจากนั้นไม่นานประมาณ 2-3 เดือนนะคะตรวจ CD4 ก่อนค่ะ แล้วก็มาเข้าร่วมโครงการรับผลิตภัณฑ์จาก APCO ไปก็ viral load ตรวจครั้งแรก 477 ค่ะ viral load
ทำไมถึงคิดว่าจะไม่รับยาต้านเลย
เพราะว่ากลัวด้วยแล้วก็ไม่อยากไปโรงพยาบาลนะคะไม่อยากไปตรวจที่โรงพยาบาล ได้ไปเจอใน Facebook อ่ะมีวิดีโอหนึ่งอ่ะซึ่งเขาใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ค่ะ แล้วก็เขามีอาการที่ดีขึ้นดีขึ้นสุขภาพดีขึ้นก็เลยสนใจค่ะ ก็คิดว่าเราก็คงจะทำได้เพราะว่าเราปกติเราก็ออกกำลังกายดูแลตัวเองมากๆอยู่แล้วค่ะ
การใช้ชีวิตเรามันเปลี่ยนไปยังไงมั่งไหมอะ
เปลี่ยนไปมากๆเลยเพราะว่าต้องทานอาหารต้องดูแลตัวเองมากๆออกกำลังกายเป็นสม่ำเสมอแล้วก็อย่านอนดึกเกินไปค่ะเพราะว่ายิ่งนอนดึกอะ CD4 เราก็จะยิ่งลดลง
เรารู้ว่าเราเป็นเราบอกแฟนว่ายังไงบ้างอะ
ก็บอกเขาเลยว่าเราตรวจพบเชื้อนะอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยบอกว่างั้นให้กลับไปอยู่บ้านเขาก็ดูแลเรากลัวอยู่ได้ไม่นานโมเมนต์กลัวตายมันก็ต้องมีอะค่ะ
อึดอัดไหมอะ
ก็ไม่อึดอัดเพราะว่าทุกวันนี้คิดว่าตัวเองสุขภาพดีขึ้นมากๆแล้วก็บางทีก็ลืมไปเลยว่าตัวเองติดเชื้อค่ะเพราะว่าแฟนก็ให้กำลังใจดีแล้วเขาก็ไม่ได้พูดถึงเรื่องนี้
อยู่ในโครงการนี้ใช้ผลิตภัณฑ์ของ APCO มากี่เดือนแล้ว
ปีหนึ่งแล้วค่ะ
ก็เลยประกาศโครงการ APCO Life Fitness Challenge คือให้ทุกคนที่ติดเชื้อ HIV ใหม่แล้วไม่อยากจะใช้ยาต้านไวรัสเนื่องจากกลัวผลข้างเคียงที่เกิดขึ้น ก็เข้ามาในโครงการของเราเราก็ดูแลให้ใช้นวัตกรรมของเราพร้อมๆกับให้คำปรึกษาเกี่ยวกับการดูแลสุขภาพ เราประกาศไปก็ ปีเศษๆตอนนี้ก็เกือบ2 ปีแล้วนะครับ ก็ปรากฏว่ามีคนเข้ามาอยู่จำนวนหนึ่ง
ตรวจครั้งล่าสุดตรวจไม่พบเชื้อในกระแสเลือด CD4 ประมาณ 800-900 อะค่ะ
ก็แสดงว่าหลังจากเริ่มกินผลิตภัณฑ์ของ APCO ไปได้สักแป๊บคือ viral load หายไป จนกระทั่งตอนนี้เริ่มลดการใช้ผลิตภัณฑ์แล้วด้วย
ใช่เหลือ6แคปซูลต่อวันนะคะก็ใช้ชีวิตได้ปกติทั่วไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่ได้รู้สึกว่าตัวเองแตกต่างจากคนอื่นเลย
คิดว่าการดูแลตัวเองที่เหมาะสมควรจะเป็นแบบไหนฝากให้ผู้ป่วยคนอื่นๆ
อันดับแรกเลยคือจิตใจกำลังใจคืออันดับที่1ค่ะต้องสู้แล้วเราต้องอยู่กับมันให้ได้มีสติตั้งสติขึ้นมาเพื่อดูแลตัวเองให้มากขึ้นกว่าคนปกติ ออกกำลังกายทานอาหารพักผ่อนให้เพียงพอ
แล้วก็ดีขึ้นมาเรื่อยๆด้วยเหตุที่มันไปกระตุ้นเซลล์ทีพิฆาตมันฆ่าเซลล์ทุกๆชนิดที่มันผิดปกติในร่างกายเพราะฉะนั้นแคปซูล ของเราซึ่งกระตุ้นเซลล์พิฆาตจะเป็นสิ่งที่ช่วยคนได้จำนวนมากอย่างยั่งยืนโดยที่มหัศจรรย์ที่สุดก็คือว่ามันไม่มีผลข้างเคียง
สำหรับคนที่เป็นกลุ่มเสี่ยง ไม่ว่าจะเป็นสาวประเภท2เหมือนเราหรือว่าคนอื่นๆที่ใช้ชีวิตเสี่ยง อยากจะฝากอะไรถึง
สำหรับสาวประเภท2แล้วก็พวก LGBT ที่มีกลุ่มเสี่ยงนะคะก็คืออยากให้ ดูแลตัวเองแล้วก็ป้องกันให้ดีๆเพราะว่าวันหนึ่งถ้าเราติดเชื้อขึ้นมาแล้วเนี่ยมันไม่สามารถแก้ไขอะไรได้ต้องชนะมันให้ได้ค่ะ
ตั้งแต่ใช้ผลิตภัณฑ์ของ APCO มาครับเคยเจออาจารย์พิเชษมา
เคยเจอน่ารักใจดีมาก <laughs> แล้วก็เลยขอบคุณอาจารย์เขาด้วยที่มีผลิตภัณฑ์ดีๆแบบนี้ออกมาช่วยเพิ่มภูมิต้านทานให้ร่างกายแล้วก็ ให้มีชีวิตที่ดีปกติเหมือนคนทั่วๆไปขอบคุณมากๆค่ะ
คิดว่าถ้าไม่ได้เจอ APCO วันนี้เราเป็นไงวะ
<laughs> ก็ยังไม่รู้ชะตาชีวิตก็ป่านนี้ก็คงจะไปโรงพยาบาลรับยาแล้วนอนอยู่บ้านแล้วมั้งคะเครียด
จริงๆวันนี้ก็มีคนอยากขอบคุณคุณแอลเหมือนกัน ครับผมก็อยากขอบคุณที่คุณแอลยังแข็งแรงอยู่ ขอบคุณคุณแอลที่ดูแลตัวเองและก็แข็งแรงเหมือนคนปกติ เป็นกำลังใจให้คนอื่นได้ขนาดนี้ หันข้างหลังเลย